แค่มาโซ่ โซ่แห่ตึ้งมาหานได้เนี่ย พ่อเนี่ย
ถามนะอุ้ย หันเป็นสมุดเล่มน้อยๆอ่ะ
มีลูก
ฮะ
ลูกเอาไปแล้ว
สมุดนี่นะ
ไอ้หยังตัวน้อยๆไปทางไหน
ตัวน้อยๆ
บ้านไหน
ไปปู
อ๋อไปปูนเหรอเออไปปูนเหรอโอเค
เดี๋ยวไปปูน
เออไปปูนนะเออ
ปี สมุด ชั่วโมง สมุด ละอ่อน ละอ่อนละอ่อนตัวน้อยๆเตะปวดหัวละอ่อนตัวน้อยๆน้อยเท่าไหร่ ใช่
ปลา
เอามาแปะนะได้นะมดปั่นแง่เดี๋ยวไปซ่อนน้อย
โอ้อย่าเสาะที่ไหน
เจอป่ะครับ
โอ้ไอ้แท่ง เสาะหาปลาป้านี่อะไรเนี่ย
ปะเลยไปเลยเนี่ย
บ้านหมดแล้วครับปะเลย
ไปกู้ตี้แล้วมันคือมาหมู
ทำไงดีอะงานผมอะจดไว้ในนั้นหมดเลยอะ เฮ้ย ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีเลยนะครับตลอดการเดินทางที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่กิ่วแลน้อยดอนจันทร์นะครับดอยเต่าจอมทองแล้วก็มาถึงที่นี่อำเภอชัยปราการนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
แหมได้เที่ยวได้เปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้ location สวยๆเยอะเลยนะฮะ แล้วคุณนุ่น ทำอะไรต่อครับพรุ่งนี้
อาจจะขอตัวทำงานที่นี่ต่อนะคะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นมื้อนี้ผมขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงขอบคุณทุกคนเลยนะครับ มาชนแก้วกันหน่อย เรียกว่า
กำเปยกำเปย
กำเปย
การขาดน้อยก็ไม่เกรงใจแล้วนะ หมดจอก
ถ้าสมมุติว่าเป็นเทศกาลใหญ่ๆปีใหม่อะไรที่ทุกคนกลับมาบ้านเราก็จะมีสุกี้ยูนานต้อนรับทุกคนกลับบ้านเราจะล้อมโต๊ะกันแล้วก็ทานกันทานสุกี้ยูนานหม้อนึงก็จะทำได้ทั้งครอบครัวเลย
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับผม แล้วเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจอกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับน่ารักมากเลยต้อนรับอย่างดีด้วย
อะไร
แต่พี่เท่งครับอย่าลืมผมกับพ่อครับต้องไปเป็นดารานะครับ
เขาสองคนนี่ก็ใครเป็นดารา ถึงเหตุตายแต่สุเขานี่นะ
ไปพี่แอดเดี๋ยวไม่ทัน โอเคบ๊ายบาย โอเคไปขึ้น การมาทำงานที่เชียงใหม่ของผมครั้งนี้ทำให้ผมได้สัมผัสถึงความใส่ใจของแต่ละชิ้นงานหัตถกรรมล้านนา ทั้งยังได้พบมิตรภาพระหว่างการเดินทาง ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ผมจะคิดถึง และไม่ลืมที่นี่แน่ๆ เชียงใหม่ I miss you.
ฉันยังคงคิดถึงจนหัวใจมันรำร้อง อยากจะกลับไปนอนกอดดาวและห่มฟ้าเก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกัน คิดถึงความสุขนั้น อยากจะชวนเธอไปสักครั้งจะพาไปแอวที่เชียงใหม่ รออีกไม่นาน วันนั้นจะมาถึง วันที่เราได้เจอกันให้เธอกับฉันแอวกันไปทุกที่ อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you.